จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด -19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด -19 ครับ เมื่อศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางขุนเทียนปิดการดำเนินการในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์ทำอะไรเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดใช้ในอนาคตเมื่อเหตุการณ์สงบครับ จู่โจมศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางขุนเทียนนายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกทม.บอกว่าสำหรับใครที่จะใช้บริการศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางขุนเทียนช่วงนี้นะครับรัฐบาลเข้มงวดมากทุกศูนย์สนามกีฬาสถานที่สาธารณะทั่วกรุงเทพปิดให้บริการงดหมดครับ
กรุงเทพมหานครนะครับได้ทำการปิดทำการของศูนย์เยาวชนทั้งหมดนะฮะทั้ง 35 แห่ง แล้วก็รวมทั้งเรื่องของศูนย์กีฬานะครับศูนย์ไทยญี่ปุ่น ที่ดินแดงนะครับก็ปิดทำการอยู่นะครับก็ จะมีการวางแผนในการเปิดอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็รอความชัดเจนในเรื่องของสถานการณ์นะครับของโควิด -19
ปิดศูนย์อย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็พักสบายสินายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกทม.บอกว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ไม่ได้พักนะครับใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสปรับปรุงซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายภายในศูนย์สร้างสุขทุกวัยให้พร้อมใช้เมื่อเปิดบริการครับ
ช่วงที่ปิดทำการเนี่ยครับเราก็มีการซ่อมปรับปรุงทั้งหมดนะครับบางศูนย์เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่ชำรุดเนี่ยนะฮะเรามีบำรุงศูนย์อยู่แล้วเราก็ใช้เงินตรงนี้มาปรับปรุงเลยในช่วงเวลาที่ไม่มีลูกค้าเข้ามานะครับเราก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะเปิดทำการเมื่อไหร่พร้อมแล้วก็มีสิ่งที่ใหม่ๆ
เพื่อให้กรุงเทพมหานครได้รับเลือกเป็น sport city ครับว่าแล้วผอ.สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกทม.ก็พาเดินเยี่ยมชมทั่วทั้งตึกเลยครับ นี่ฮะห้องโยคะนี่ฮะห้องดนตรีสากลนี่ฮะห้องดนตรีนี่ครับห้องลีลาศนี่ครับลานโล่งสำหรับลีลาศเมื่อพาเดินชมตึกไม่หนำใจพาออกมา outdoor ไปที่โรงยิมขนาดใหญ่บาสเกตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อฟุตซอลเล่นกันที่นี่ครับถือโอกาสนี้ปรับปรุงพื้นอาคารครับและยังมีข่าวดีมาบอกสระว่ายน้ำทั้ง9แห่งได้งบประมาณสร้างหลังคากันแดดเรียบร้อยแล้วครับ
สแลนที่ขึงเนี่ยกัน ความร้อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับสำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับจะดำเนินการหาผู้รับจ้างนะได้งบประมาณแล้ว นะครับก็จะทำหลังคาคลุมสระ นะครับเพื่อที่จะให้ดูแลตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยอย่างช่วงเช้าเนี่ยเรามีผู้สูงอายุทราบว่าเยอะมากนะครับจะมีแอโรบิกในน้ำนะครับเพราะว่าเขาก็มาผ่อนคลายนะครับ คนนิยมมากผู้สูงอายุนิยมมากนะครับ อันนี้ก็ถ้ามีหลังคาที่คลุมแล้วเนี่ยเขาก็จะได้มาเล่นได้ต่อเนื่องเพราะปัจจุบันจริงๆแล้วเล่นแค่เช้ากับเย็นเท่านั้นเองกลางวันก็ไม่ไหวมันร้อนมาก
สระว่ายน้ำที่เคยบริการสัปดาห์ละไม่กี่วัน คราวนี้เห็นทีจะต้องเปิดบริการทุกวันแล้วนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ห้องสอนภาษาต่างประเทศที่เมื่อก่อนเห็นสอนแค่ภาษาจีนภาษาอังกฤษทำไมเดี๋ยวนี้ต้องสอนภาษาพม่าด้วยล่ะครับ
เขาคุยกันเองไม่รู้แต่เวลาเราจะใช้เขาเนี่ย เราพูดภาษาเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะดีใจมาก แต่จริงๆเขาพูดภาษาไทยได้
อ๋อ
แต่เวลาเขาด่าเรา
อ่าแต่ไม่ยก
<laughs> เราจะไม่รู้เขาหรือเขาจะนินทาเราเราจะไม่รู้ คือการสื่อสารตรงนี้เราจะไม่ทราบ ใช่ไหมคะอย่างน้อยๆให้เขานินทาเราเราจะได้รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร
โอเคไปห้องอื่น
เรียกว่าที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางขุนเทียนมีครบทุกรสนะครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนากระปังแหงมส่วนที่ยังไม่เปิดบริการในช่วงนี้นะครับกทม.ได้จัดทำวิดีทัศน์แนะนำการออกกำลังกายหรือสันทนาการด้านอื่นๆผ่านออนไลน์ผ่านสื่อมีเดียต่างๆครับ
On air เลยนะครับสดนะครับไลฟ์สดมีการ กิจกรรมในเรื่องของโยคะเรื่องของแอโรบิกนะครับเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับที่ฝึกสอนเด็กเรื่องของศิลปะนะครับเราจะมีตารางนะครับตอนนี้ก็มีเพจของสำนักวัฒนธรรมกีฬาท่องเที่ยวนะครับ
ขอร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และคนไทยสู้ภัยโควิด -19 ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะปังแงมนะครับเจ้านายปูนปูน